ประเด็นใกล้เคียงกันคุณผู้ชมอันนี้เอามาเตือนภัยใกล้ตัวนะคะโดยเฉพาะกลุ่มมิจฉาชีพที่มักจะหลอกโอนเงินผ่านทางโทรศัพท์นะคะหรือว่าที่เราคุ้นชื่อกันดีคือแก๊ง call center นะคุณนัทคะแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ก่อนรู้ทันว่าพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงก็ได้เปรียบนะคะจะได้รู้วิธีในการป้องกันตัว
ครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูกันนะฮะว่ากลวิธีต่างๆของกลุ่มมิจฉาชีพที่ต้องการจะมาเอาเงินคุณผู้ชมออกไปจากกระเป๋าเนี่ยเขาทำกันยังไงติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
จากชีวิตประจำวันปกติของชายสูงวัยอายุ 69 ปีคนนี้ คุณลุงวสันต์ ฉัตรจิรานนท์อาชีพช่างเชื่อมโลหะ ที่วันนี้มิอาจทำงานได้ปกติ แต่ต้องเดินทางมาขึ้นโรงพักพบพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน หลังได้รับโทรศัพท์จากบุคคลที่อ้างว่าเป็นตำรวจคนหนึ่งของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่แจ้งว่าคุณลุงวสันต์มีบัญชีธนาคารประมาณ 30 เล่ม เปิดที่จังหวัดเชียงใหม่ และยังมีเงินหมุนเวียนหลายล้านบาท อ้างถึงความเกี่ยวพันสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ฝากบัญชีที่ไหนมั่ง เป็นเงินฝากประจำหรือเงินฝากสะสมอะไรจะถามหมดนะครับ สงสัย ตอนนี้ยังไม่ได้เป็น มีข้อหาอะไรครับเพียงแต่ กรมสืบสวนคดีพิเศษอสแล้วก็ แบงค์ชาติกำลังสืบสวนสอบสวนอยู่
แม้ขณะนี้คุณลุงวสันต์จะยังไม่ได้รับความเสียหาย แต่ก็แปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะตนเองไม่เคยไปจังหวัดเชียงใหม่ จึงเป็นไปไม่ได้ที่ไปเปิดบัญชีธนาคาร แต่หากให้คาดเดาอาจเป็นเพราะเคยไปสมัครงาน และได้ลงลายมือชื่อกำกับไว้ในสำเนาบัตรประชาชน แต่ก็นานมาแล้ว ตอนนี้กลัวถูกหลอก เพราะได้บอกข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากไปบ้าง จึงมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
ก็จะขอฝากเตือนว่าถ้ามีมาแบบนี้ถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็น่าจะมีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรมา ถ้ามันไม่เป็นเรื่องจริงเป็นการหลอกลวงก็ขอให้ ทุกคนนะลงบันทึกประจำวันไว้ก็ได้หรือ อย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปให้ข้อมูลอะไรอะไรเขา
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภัยที่ไม่ใช่เพียงใกล้ตัว แต่เป็นภัยที่มาถึงตัว ผ่านโทรศัพท์มือถือของใครหลายๆคน ซึ่งหากไม่มีสติตั้งรับ อาจกลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ จากข้อมูลของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย รายงานว่าช่วงไตรมาสที่ 3 ปี 2559 หรือเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนที่ผ่านมา มีผู้ร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับภัยทางการเงินถึง 427 รายการ เพิ่มขึ้นจากไตรมาส 2 ถึง 281 รายการ คิดเป็น 192.5% ส่วนใหญ่เป็นภัยหลอกลวงทางโทรศัพท์ เพิ่มขึ้นถึง 221 รายการ หรือคิดเป็น 884% ซึ่งประชาชนส่วนมากไม่ได้รับความเสียหาย แต่เป็นการโทรมาสอบถามข้อมูล และแจ้งเบาะแสว่ามีการหลอกลวงด้วยรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะกรณีที่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานรัฐอื่นๆ ประสานงานมาเพื่อแจ้งว่าจะอายัดบัญชีเงินฝาก เนื่องจากบัญชีเคลื่อนไหวผิดปกติ หรือเป็นบัญชีต้องสงสัย เหมือนอย่างคุณลุงวสันต์เจอกับตัว ภัยการเงินนี้ยังมีกรณีการแจ้งเบาะแสภัยรูปแบบต่างๆ เช่น อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่สถาบันการเงิน ที่โทรมาแจ้งว่าได้รับอนุมัติสินเชื่อ หรือมีการใช้บัตรเครดิตชำระค่าสินค้าและบริการ โดยที่ลูกค้าไม่เคยใช้บริการ ยังมีกรณีบัตรเครดิตถูกขโมย การถูกปลอมแปลงเอกสารเป็นต้น ข้อมูลของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย แนะนำการรับมือเมื่อเผชิญภัยคอลเซ็นเตอร์ ว่าทันทีเมื่อรับสายมิจฉาชีพ ทางเลือกคือไม่รับสาย แต่หากพลาดกดศูนย์เจอพูดคุยกับมิจฉาชีพ ซึ่งส่วนใหญ่คือจะหลอกถามฐานะการเงิน หากเหยื่อหลงเชื่อก็จะมีการหลอกต่อไปทำรายการที่ตู้ ATM หรือเหยื่อบางรายที่เปิดเผยว่ามีเงินจำนวนมาก ก็จะถูกลวงว่าพัวพันยาเสพติด มีตำรวจปลอมตัวประสานงานมา พร้อมหลอกให้โอนเงินมายังกลุ่มมิจฉาชีพ ทางรอดกรณีที่จะไม่กลายเป็นเหยื่อที่ดีที่สุด คือสอบถามพนักงานธนาคาร หรือแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบทุกช่องทางหรือทุกหน่วยงานที่มิจฉาชีพอ้างถึง นี่คือกลโกงที่ต้องระวังเพื่อให้เราไม่กลายเป็นเหยื่อจากเสียงปลายสาย จนเกิดความสูญเสียในที่สุด ทีมพิกัดข่าว NOW26 รายงาน
ครับก็ต้องเช็คข้อมูลดีๆนะฮะที่สำคัญคือต้องระวังตัวด้วยนะฮะไม่อย่างนั้นจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้เพราะว่าเวลาเขาโทรเข้ามาเขาจะพูดหวานล้อมทุกอย่างทำให้เราเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวแล้วก็จะหลงเชื่อเขา
ค่ะ ค่ะ คือบางทีเวลารับโทรศัพท์แล้วคือได้ยินอะไรที่ผิดปกติแล้วดูท่าไม่น่าจะใช่นี่คือขอให้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนโทรไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่แท้จริงนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ยก็แจ้งความเอาไว้เลย
ครับ